มาฟังเรื่องจริงจากพระไตรปิฎกไปพร้อมกัน ย้อนไปในอดีตกาลที่นานมากๆ ในยุคของพระสิทธัตถะพุทธเจ้า ซึ่งชื่อท่านคล้ายกัน แต่ไม่ใช่พระพุทธเจ้าของเราพระองค์นี้ เป็นโลกใบอื่น ชายหนุ่มคนหนึ่งที่เกิดในยุคนั้นได้ยินข่าวว่าชาวเมืองได้ร่วมกันสร้างพระเจดีย์เพื่อบรรจุพระบรมสารีริกธาตุของพระสิทธัตถะพุทธเจ้า ฟังข่าวนี้แล้ว ชายหนุ่มเกิดความปลื้มใจ ขนลุกชูชัน เกิดความตั้งใจว่าจะไปร่วมฉลองพระเจดีย์กับชาวเมือง จึงได้ออกจากบ้าน ระหว่างเดินทางเพื่อไปบูชาพระบรมสารีริกธาตุ ได้เห็นกอผักตบชวาในน้ำ ออกดอกสวยงาม จึงได้ลงไปเก็บดอกผักตบชวานั้น เพื่อนำไปบูชาพระบรมสารีริกธาตุ เมื่อเดินทางมาถึงพระเจดีย์ได้ร่วมฉลองบูชาพระเจดีย์ด้วยความเลื่อมใสในพระรัตนตรัย นึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ ด้วยบุญที่ท่านทำการบูชาพระบรมสารีริกธาตุในครั้งนั้น ทำให้ท่านละจากโลกแล้ว ไปเกิดในสวรรค์มีความสุขอันเป็นทิพย์ยาวนานหลายล้านปี เมื่อมาเกิดเป็นมนุษย์ก็ได้เกิดเป็นพระเจ้าจักรพรรดิถึง แปดสิบห้า ครั้ง พระเจ้าจักรพรรดิในที่นี้ไม่ได้หมายถึงกษัตริย์ที่มีนามว่าจักรพรรดิ จริงๆแล้วพระเจ้าจักรพรรดิคือกษัตริย์ผู้เป็นใหญ่เหนือกษัตริย์ทั้งปวง เป็นกษัตริย์ที่สามารถรวมทั้งโลกให้กลายเป็นหนึ่งเดียวกันได้ แล้วก็เป็นกษัตริย์ปกครองทั้งโลกได้ โดยที่ไม่ต้องรบ ไม่ต้องทำสงครามเลย บุญส่งผลให้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิอย่างนี้ถึง แปดสิบห้า ครั้ง จนในภพชาตินี้ท่านได้เกิดเป็นผู้มีชาติตระกูลสูง ในครอบครัวที่มีทรัพย์มาก เมื่อโตขึ้นมีโอกาสได้ฟังธรรมจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา แล้วได้ออกบวช ปฏิบัติธรรมไม่นานก็ได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ มีพระนามว่าพระอุมาปุปปพิยเถระ จะเห็นว่านี่เป็นปกติของพระอรหันต์ พอเป็นพระอรหันต์แล้ว ถ้าท่านระลึกชาติได้ ท่านจะนั่งไปดูว่า เอ๊ะ บุญอะไร การกระทำอะไร ที่เป็นจุดเริ่มต้น ที่ส่งให้ท่านเป็นพระอรหันต์ ท่านก็จะระลึกชาติ ย้อนไปในอดีต ไปดูว่าการกระทำในอดีตที่น่าปลื้มใจ แล้วก็มาเล่าให้ฟัง เป็นเรื่องของท่าน ว่าชาติหนึ่งเคยนำดอกผักตบชวา ไม่มีทรัพย์ ไม่มีอะไรเลย เดินมาเจอดอกผักตบชวา จึงนำไปบูชาพระบรมสารีริกธาตุของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งท่านก็เกิดมาในยุคแบบเดียวกันกับเราอย่างนี้แหละ ยุคที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านไม่อยู่แล้ว และสาเหตุที่ท่านทำเพียงแค่นี้ แต่ได้บุญมากที่เป็นอย่างนี้เพราะว่า หนึ่ง เกิดจากจิตเลื่อมใสในพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามากๆ อานิสงส์ถึงแรงขนาดนี้ เพราะว่าท่านน่าจะรู้ว่ากว่าที่คนคนหนึ่งจะมาเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ต้องบำเพ็ญบุญบารมี ต้องสร้างบุญโดยที่เอาชีวิตเป็นเดิมพัน แรกๆก็เดิมพันด้วยทรัพย์ก่อน ต่อมาเดิมพันด้วยเลือด เนื้ออวัยวะ แล้วก็เดิมพันด้วยชีวิต สร้างความดีโดยเอาชีวิตเป็นเดิมพัน สร้างบุญอย่างเอาชีวิตเป็นเดิมพัน นับครั้งไม่ถ้วน กว่าที่บุญบารมีจะเต็มเปี่ยม จนตรัสรู้ธรรม มาค้นพบความเป็นจริงของชีวิต ค้นพบกฎแห่งกรรม ค้นพบการเวียนว่ายตายเกิด ค้นพบหนทางบรรลุมรรคผลนิพพาน ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลย ท่านน่าจะเข้าใจแบบนี้ จนกระทั่งเกิดความเลื่อมใสในพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามากๆ สาเหตุที่สองที่ท่านได้บุญมาก นี่ก็เพราะว่าได้ทำบุญถูกเนื้อนาบุญ เนื้อนาบุญคืออะไร พระพุทธเจ้าท่านสอนว่าการทำบุญนี้อุปมาเหมือนการปลูกข้าว หากปลูกข้าวในดินที่ไม่อุดมสมบูรณ์ ขาดสารอาหารแร่ธาตุ ต้นข้าวย่อมให้ผลน้อย เพราะดินไม่ดี ในทางตรงกันข้าม เมล็ดข้าวแม้น้อย หากปลูกในนาที่ดี ดินอุดมสมบูรณ์ ด้วยสารอาหารแร่ธาตุ ต้นข้าวย่อมให้ผลผลิตมาก เหมือนการทำบุญถูกเนื้อนาบุญ คือได้มีโอกาสทำบุญ บูชาบุคคล ผู้ถึงพร้อมด้วยคุณธรรมคุณวิเศษ ย่อมได้อานิสงส์มาก ได้บุญใหญ่อย่างไม่มีประมาณ ซึ่งบุคคลผู้เป็นเนื้อนาบุญอันสูงสุดในโลกก็คือ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า และพระพุทธเจ้าท่านสอนว่าการบูชาพระบรมสารีริกธาตุด้วยจิตที่เลื่อมใสนี้ มีอานิสงส์เท่ากันกับการบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในขณะที่พระองค์ทรงมีพระชนชีพอยู่ หมายความว่าหากเราได้มีโอกาสบูชาพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้า เราจะได้บุญเท่ากันกับคนที่เกิดไปเจอท่านแล้วได้ทำบุญกับพระพุทธเจ้า จะได้บุญเท่ากันเลย หากเรามีจิตเลื่อมใสเท่ากัน ซึ่งพระบรมสารีริกธาตุก็คือธาตุที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดในโลก ดังนั้นหากเราได้มีโอกาสบูชาพระบรมสารีริกธาตุของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า บุญใหญ่ย่อมเกิดขึ้นกับตัวเรา ซึ่งในวันอาทิตย์ที่ สิบห้า พฤษภาที่จะถึงนี้ ตรงกันกับวันวิสาขบูชา คือวันที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราท่านประสูติ ตรัสรู้ และปรินิพพานในวันนี้ ทางเพจธรรมล้านดวงจะได้จัดพิธีบูชาพระบรมสารีริกธาตุทั่วโลก ผ่านทางออนไลน์ เข้าร่วมงานผ่านทางแอปพลิเคชัน Zoom เท่านั้น จึงขอเชิญชวนญาติโยมทุกท่านมาทำบุญใหญ่บูชาพระบรมสารีริกธาตุร่วมกัน และพิเศษสำหรับผู้ร่วมงาน ทางทีมงานจะได้นำชื่อและนามสกุลของผู้ร่วมงาน รวบรวมและส่งไปยังสถานที่ประสูติ ตรัสรู้ และปรินิพพานของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อความเป็นสิริมงคลกับตัวเรา เพราะพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านตรัสว่า ดูก่อนอานนท์ ภิกษุ ภิกษุณี อุบาสก อุบาสิกา จักมาด้วยความเชื่อว่า พระตถาคตประสูติในที่นี้ก็ดี พระตถาคตตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณในที่นี้ก็ดี พระตถาคตทรงยังอนุตตรธรรมจักรให้เป็นไปในที่นี้ก็ดี พระตถาคตเสด็จปรินิพพานแล้วด้วยอนุปาทิเสสนิพพานธาตุในที่นี้ก็ดี ก็ชนเหล่าใดเหล่าหนึ่งเที่ยวจาริกไปยังเจดีย์มีจิตเลื่อมใสแล้วจักทำกาละลงชนเหล่านั้นทั้งหมดเบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตกจะเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์หมายความว่าหากใครได้ไปยังสถานที่ประสูติตรัสรู้แสดงธรรมจักรและปรินิพพานเมื่อมีจิตเลื่อมใสในพระพุทธเจ้าเขาคนนั้นละจากโลกแล้วจะเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์นี่คือคำยืนยันของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเองเลยดังนั้นเราหลายคนอาจยังไม่มีโอกาสได้ไปที่อินเดียแต่หากเราได้ส่งใจส่งชื่อนามสกุลของเราไปยังสังเวชนียสถานบุญใหญ่สิริมงคลย่อมเกิดขึ้นกับตัวเราวิสาขบูชาวันอาทิตย์ที่ สิบห้า พฤษภาคมนี้ร่วมบูชาพระบรมสารีริกธาตุทั่วโลกผ่านทางออนไลน์เข้าร่วมงานฟรีผ่านทางแอปพลิเคชัน Zoom และร่วมส่งชื่อนามสกุลของเราไปยังสถานที่ประสูติตรัสรู้และปรินิพพานด้วยกันที่เพจธรรมล้านดวงงานเริ่มเวลา สองทุ่มสองนาทีญาติโยมที่สนใจเข้าร่วมเพิ่มเพื่อนที่ไลน์รับพรพระได้เลยเมื่อถึงวันงานทางทีมงานจะส่งลิงก์เข้าร่วมงานให้ในไลน์รับพรพระแต่ถ้าโยมพี่ท่านใดอยู่ในไลน์ใดไลน์หนึ่งของเพจธรรมล้านดวงอยู่แล้วก็รอรับลิงก์เข้าร่วมงานในไลน์ได้เลยเมื่อถึงวันงานทางทีมงานจะส่งลิงก์เข้าร่วมงานให้ในไลน์